แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอก ผีบอกพารวยเน้นสร้างรายได้สร้างอาชีพ อยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น จุดเด่นของแฟรนไชส์ลูกชิ้นทำจากเนื้อหมูที่คัดสรรมาอย่างดี มีความเหนียวนุ่มที่ลงตัวไม่แข็งเป็นแป้ง ตอบโจทย์คนที่ชอบทานลูกชิ้นเป็นอย่างมาก และน้ำจิ้มผีบอกสูตรพิเศษที่ได้มาจากความฝัน และวัตถุดิบหลักในการทำน้ำจิ้มสูตรผีบอกคือน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งเป็นน้ำตาลที่ขึ้นชื่อของประเทศไทย ซึ่งได้จากแหล่งพื้นที่ที่มีการปลูกมะพร้าวมากที่สุดของประเทศ มีความหอมหวานกลมกล่อมแตกต่างจากน้ำตาลอื่นๆ จึงทำให้น้ำจิ้มสูตรผีบอกมีความหอมหวานที่ไม่เหมือนใคร ยิ่งทานคู่กับพริกขั่วใหม่ๆ หอมๆที่คั่ววันต่อวัน เพื่อเอาใจคนสายแซ่บให้อยู่หมัด ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำกันเป็นจำนวนมาก ระยะเวลาดำเนินธุรกิจเข้าสู่ปีที่ ห้า ขายหน้าร้านเองเพื่อสำรวจตลาดมา สอง ปี เปิดรับแฟรนไชส์เต็มรูปแบบเข้าสู่ปีที่ สาม ตอนนี้ขยายสาขาทั้งไทยและต่างประเทศ รวมมากกว่า สี่ร้อย สาขา ราคาขายเพียง สิบ บาทเท่านั้น กำไร สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งบการลงทุนแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ระยะเวลาคืนทุนภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน สิ่งที่จะได้รับลูกชิ้น สี่สิบ กิโลกรัม น้ำจิ้ม หนึ่ง แกลลอน บรรจุ เจ็ด กิโลกรัม เคาน์เตอร์ถอดประกอบ หนึ่ง ชุด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร พร้อมป้ายบน ป้ายล่าง และป้ายด้านข้าง ถาดหม้อไฟขนาด หกสิบ เซนติเมตร และป้ายราคา สี่ ป้าย สิทธิพิเศษที่ผู้ร่วมลงทุนจะได้รับ หนึ่ง ฟรีค่าแฟรนไชส์จ่ายแค่ค่าอุปกรณ์เท่านั้น สอง ลงทุนครั้งเดียวจบครบในที่เดียว สาม สิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาสมาชิก สี่ บริการค่าขนส่งสินค้าให้ฟรี ส่งโดยบริษัทขนส่งควบคุมอุณหภูมิ แพ็คโดยกล่องโฟมมือหนึ่งทุกใบ ส่งตรงถึงหน้าบ้านลูกค้าได้ทั่วประเทศ ห้า ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี หก ไม่ต้องรักษายอดการสั่งสินค้า เจ็ด ไม่จำกัดพื้นที่การขาย แปด มีขั้นตอนการทำ บอกให้อย่างละเอียดทุกขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เก้า โปรโมทหน้าร้านผ่านช่องทางเพจของแบรนด์ให้ฟรี สิบ ใส่ใจดูแลตลอดการขายโดยเจ้าของแบรนด์โดยตรง สิบเอ็ด มีทีมงานคอยดูแลตลอดการขาย สามารถปรึกษาพูดคุยได้ทุกเรื่อง สนใจแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สี่ แปด ไลน์ ไอ ดี เจ ไอ เอฟ เจ ไอ เอฟ จุด เฟซบุ๊ก เจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอก และ เฟซบุ๊ก เพจลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอก